รีบหามากิน 14 ผลไม้ต้านมะเร็ง หาง่ายใกล้ตัวเลยค่ะ โอ้โหหลายคนนะคะพี่ปลาตอนนี้คนเป็นมะเร็งเยอะมากเลยอะ เพราะความเครียด เพราะการที่เราทำงานหนักและไม่ได้พักผ่อน วันนี้พี่ปลามานำเสนอในเรื่องของ 14 ผลไม้ต้านมะเร็งค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างรีบหามากินนะคะเพราะหาง่ายใกล้ตัว ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าผลไม้ต้านมะเร็งเชื่อไหมคะว่าผลไม้หลายชนิดที่เราคุ้นลิ้นกันมาตั้งแต่เด็กๆสามารถกินเป็นยาป้องกันมะเร็งได้อีกทางหนึ่งด้วยมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกนะคะโรคมะเร็งเป็นเนื้อร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากเลย แถมยังลุกลามไปยังส่วนต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญก็คืออาหารและปัจจัยสิ่งแวดล้อมในที่ปัจจุบันที่เราอยู่ก็เป็นสารก่อมะเร็งทั้งนั้นเลยนะคะทำให้การดำเนินชีวิตของเราเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับโรคมะเร็งเหลือเกิน คราวนี้เรามาดูเลยว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่เราจะหามาทานค่ะที่จะช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ข้อที่1มันเทศ ในที่นี้พี่ปลาบอกเลยนะคะว่ามันเทศหรือมันฝรั่งเกือบทุกชนิดจะมีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งได้ อย่างที่บอกเลยว่า จากการศึกษาค้นพบว่ามันฝรั่งหรือมันเทศอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเบต้าแคโรทีนไฟเบอร์วิตามิน A วิตามินซีไรโบเฟลวิน กรดโพลีฟีนอลแอนตี้ออกซิเดนต์คาเฟอิกและกรดคาเฟโอวิโคนิอิกนะคะซึ่งช่วยป้องกันโรคมะเร็งรวมทั้งลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมด้วยโอ้โห น่าทานมากเลยนะคะมันเทศอร่อยด้วยค่ะแล้วก็มันฝรั่งทำอาหารได้มากมาย 2 มะขามป้อม มะขามป้อมนะคะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีกรดเอลาจิก แฝงอยู่ด้วยอีกทั้งยังมีวิตามินสูงมากจนเกิดจะเป็นราชาผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีเลยทีเดียวค่ะ แถมยังพ่วงด้วยกรดฟีเลมลิกนะคะและสารโพลีฟีนอลซึ่งก็หมายความว่ามะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันมะเร็งกับเขาได้เหมือนกันนะคะ ทานมะขามป้อมได้วิตามินซีด้วยค่ะได้ประโยชน์อีกหลายอย่างเลย ข้อที่3ทับทิม พี่ปลาบอกเลยว่าทับทิมไม่ได้มีแค่ในไฟโตนิวเทรียนเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีกรดเอลาจิกซึ่งเป็นกรดที่ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายมนุษย์ รวมทั้งยับยั้งการขยายของเซลล์ผิดปกติที่อาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติประเทศอเมริกา ยังบอกเพิ่มเติมด้วยว่าสารเอลาจิกในทับทิมสามารถป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีทีเดียว รู้แล้วอย่างเงี้ยทานทับทิมกันนะคะมีประโยชน์จริงๆเลยค่ะ พี่ปลาอยากบอกเลยว่าผลไม้หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมีประโยชน์และก็ช่วยป้องกันมะเร็งได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่ 4 แก้วมังกร ผลไม้ไทยๆอย่างแก้วมังกรมีสารต้านมะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็จากการศึกษาพบว่าสารสกัดจากเปลือกแก้วมังกรสีสดๆมีศักยภาพในการป้องกันมะเร็งดีกว่าการรับประทานผลสด แต่ อย่างไรก็ตามนะคะ การรับประทานแก้วมังกรเป็นประจำก็สามารถป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดและช่วยในเรื่องการขับถ่ายของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพที่เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ 5 มะละกอ ผลมะละกอดิบมีวิตามิน A และสารเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตาและช่วยต้านโรคมะเร็ง อีกทั้งยังมีวิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และก็เหล็ก ซึ่งช่วยป้องกันและรักษาโรคหวัด โรคลักกระปิดลักกระเปิด เลือดออกตามไรฟัน และก็ใต้ผิวหนัง นอกจากนี้ยังมีเอนไซม์พาเพน ซึ่งสามารถนำมาเป็นยาช่วยย่อยสำหรับผู้ที่มีปัญหาอาหารไม่ย่อย รวมทั้งช่วยกระตุ้นน้ำนมสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังบอกเลยว่าคุณประโยชน์เหล่านี้ในผลมะละกอ ไม่ว่าจะดิบหรือสุกสามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกหรือเซลล์ผิดปกติ ที่ทำท่าว่าจะเป็นเซลล์ก่อมะเร็งที่สำคัญนะคะ ยังป้องกันได้ทั้งมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ แล้วก็มะเร็งตับอ่อนเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ 6 องุ่น เชื่อไหมคะว่าองุ่นมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็ง วิตามินและสารอาหารที่พบในองุ่นทุกชนิด มีผลโดยตรงในการป้องกันโรคมะเร็งค่ะ อีกทั้งองุ่นยังมีสารอาหารที่ดีคือน้ำตาล และสารอาหารจำพวกกรดอินทรีย์ เช่น น้ำตาลกลูโคส น้ำตาลซูโครส วิตามินซี เหล็กและแคลเซียม มีส่วนในช่วยในการบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ แก้กระหาย ขับปัสสาวะและช่วยฟื้นคืนกำลังที่คนร่างกายผอมแห้งแก่ก่อนวัยและไม่มีแรงด้วยนะคะ ดีจังเลยค่ะ พี่ปลาว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลย 7 มังคุด มังคุดนะคะ มีสารต้านเซลล์มะเร็งที่น่าสนใจนั่นก็คือสารแซนโทน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่ถูกทำลายโดยปัจจัยต่างๆได้เป็นอย่างดี จึงถูกยอมรับว่าเป็นสารที่ช่วยต้านเซลล์มะเร็งที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว นอกจากนี้การกินผลสดๆแล้วบางครั้งนะคะ ก็ยังนำเปลือกมังคุดไปทำเป็นไวน์ไว้ดื่มได้อีกด้วยค่ะ ดีจังเลย ข้อ 8 แอปเปิล แอปเปิลนะคะ เป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์ในเรื่องของการลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง อีกทั้งยังป้องกันโรคมะเร็งได้ตั้งแต่สาเหตุของโรคดีทีเดียว เนื่องจากเลยเหรอคะ สารฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่สูงมากของเปลือกแอปเปิล สามารถล้างพิษออกจากร่างกายและช่วยป้องกันอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งลำไส้ได้ และที่สำคัญมากๆเลย มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แอปเปิลช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 9 ส้มและผลไม้ตระกูลส้มทุกชนิด นอกจากจะอัดแน่นไปด้วยกรดวิตามินซีแล้ว ในผลไม้จำพวกส้มยังมีคุณสมบัติต้านมะเร็ง โดยเฉพาะป้องกันมะเร็งเต้านม ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าอันนี้ดีมากเลย ทานส้มกันนะคะ อร่อยด้วย ได้ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่ามีอะไรอีก ผลไม้ที่มีประโยชน์และช่วยต้านมะเร็งค่ะ ข้อที่ 10 ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทุกชนิด มีสารที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้เกือบทั้งหมด แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเขาจะมีสารพฤกษเคมีค่ะ จำพวกที่เรียกว่าแอนโทไซยานินสูง ซึ่งช่วยชะลอการเกิดเซลล์มะเร็ง แถมยังป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยยอดเยี่ยมจริง ข้อ 11 สตรอเบอรี่ ไฟโตนิวเทรียนหรือสารพฤกษเคมี บวกกับวิตามินซีและแร่ธาตุดีๆหลายชนิดในสตรอเบอรี่ ก็เป็นส่วนสำคัญในการต้านเซลล์มะเร็งและมีสรรพคุณบำบัดโรค โดยเฉพาะป้องกันมะเร็งเต้านมได้ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีจริงๆเลยค่ะ ข้อ 12 มะเขือเทศ โอ้โห พี่ปลาบอกมะเขือเทศ ใครๆได้ยินก็ต้องชอบใช่ไหมคะ มะเขือเทศอาจจะก้ำกึ่งระหว่างผักแล้วก็ผลไม้ แต่ประเด็นนั้นไม่ได้น่าที่เราจะต้องสนใจเท่ากับว่า มะเขือเทศมีคุณสมบัติป้องกันโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก รวมไปถึงมะเร็งปอด มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งมดลูกได้เป็นอย่างดี เนื่องจากในมะเขือเทศลูกสีแดง อุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกกันว่าตระกูลสารสีแดง และสารพฤกษเคมี รวมไปถึงวิตามินและก็เกลือแร่อีกหลายชนิด ที่ช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกายให้ทำงานอย่างปกติ ซึ่งเมื่อไหร่ที่มีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเกิดความผิดปกติขึ้น เจ้าสารบำรุงต่างๆก็จะเข้าไปจัดการไม่ให้เซลล์ร้ายเจริญเติบโตลุกลามไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โอ้โห วันนี้คุณทานมะเขือเทศหรือยังคะ มะเขือเทศนอกจากมีประโยชน์ในเรื่องของการต้านมะเร็งอีกแล้ว ผิวสวยด้วยค่ะ สาวๆต้องชอบแน่นอน อย่าลืมทานมะเขือเทศกันนะคะ ข้อ 13 อะโวคาโด อะโวคาโด จากการศึกษาพบว่า สารพฤกษเคมีในผลอะโวคาโดมีส่วนช่วยป้องกันความผิดปกติที่เกิดจากเซลล์ ปกป้องเซลล์ในร่างกาย ไม่ได้เกิดเนื้อร้าย กำจัดเซลล์ที่ตายแล้ว รวมทั้งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ และกำลังจะเติบโตเป็นเนื้อร้ายด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ 14 กีวี ผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซี วิตามินอี ลูเทียน และสังกะสีชนิดนี้ มีประสิทธิภาพมากพอจะต้านเซลล์มะเร็งได้อยู่หมัด เพียงแค่กินกีวีสดวันละครึ่งลูกก็เท่ากับกินยาต้านมะเร็งเกรดพรีเมียมเข้าไปแล้วล่ะค่ะ มันยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ พี่ปลาถึงบอกเลยว่าผลไม้ต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์มากมาย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ